เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเราอยู่ณเวลานี้กันก่อนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไประหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ที่ทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงและจากปัญหาอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ทำให้ตัวของทางเทรนต์ไม่สามารถอยู่ในสนามครบทั้งเกมการแข่งขันในนัดดังกล่าวได้และถูกเปลี่ยนตัวออกกลางคันก่อนที่จะมีการส่งทางจอเรลคอนซาปากหลังเด็กปั้นของทีมเราลงไปทำหน้าที่แทน หลังเกมมันก็มีการออกมายืนยันว่าตัวของทางเทรนต์นั้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าแม้ว่ามันจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่ซีเรียสมากมายอย่างที่เป็นกังวลใจกันในตอนแรก ล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการออกมายืนยันระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราหลังจากเราก็มีโปรแกรมการแข่งขันสุดสำคัญรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กับการที่เราจะต้องฟาดแข้งกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ ทั้งนี้หากเรามาเจาะทุกคำพูดของทางสล็อตก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางเทรนต์ยังคงมีลุ้นสำหรับการคัมแบ็กกลับมาลงสนามได้ทันในเกมการแข่งขันนัดนี้ได้ด้วยซ้ำไปแต่จำเป็นจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตกันแทบจะจนกระทั่งนาทีสุดท้ายถึงจะมีการตัดสินใจว่าทีมของเราสมควรจะส่งเขาลงสนามในการแข่งขันนัดนี้หรือไม่อย่างไรกัน มันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันในฤดูกาลนะและทุกทีมต่างก็มีช่วงเวลาที่พวกเขาเหล่านั้นอาจจะต้องเสียนักเตะบางส่วนไปซึ่งเช่นเดียวกันกับทีมของเราที่กำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนั้นอยู่ในตอนนี้ด้วยสล็อตกล่าว เอ็ดดี้ฮาวเองก็คงอยากจะส่งทางแอนโทนีกอร์ดอนลงเผชิญหน้ากับทีมของเราด้วยเช่นกันแต่สำหรับทีมของเราแล้วเราจะรอคอยและมาดูกันว่าอาการของทางเทรนต์เมื่อถึงวันอาทิตย์นี้มันจะเป็นเช่นไร ท้ายที่สุดหากเขาไม่สามารถลงสนามได้ที่จริงแล้วผมก็อยากจะส่งทางครอนอร์แบดดี้ลงไปเล่นแทนเขานะแต่ในตอนนี้แม้กระทั่งตัวของทางครอนอร์เองก็ยังไม่พร้อมจะลงสนามด้วยเหมือนกัน ทว่าเรายังคงมีทางจอเรลคอนซาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆหลังจากถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในเกมที่เจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง ในก็พูดถึงการจัดทัพลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เราจะขยับมาดูในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้าง มันในตอนนี้ทีมของเราก็เรียกได้ว่ามี2ผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางอลิสันเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรา หรือแม้กระทั่งทางคีวินคีลิเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสอง มาตัวของทางคิลิเฮอร์เองได้รับโอกาสลงสนามในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปแล้วรวมทั้งสิ้น 17 นัด แต่เจ้าตัวก็ฝากผลงานนั้นเอกอุเอาไว้กับการช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้ถึง 11 เกมในจำนวนดังกล่าวมีหลุดเสมอไปเพียงแค่ 4 นัด และแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ดังนั้นการที่เราจะมอบโอกาสให้กับตัวของทางคิลิเฮอร์ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอย่างศึกคาราบาวครับเหมือนที่เราได้เห็นกันมาในอดีตที่ผ่านมาในหลายต่อหลายครั้งสมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลอย่างกุมบังเหียนอยู่จึงไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ ล่าสุดทางเลวิสสตีลนักข่าวคนดังสายหงส์ที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์จากประเทศอังกฤษก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าในตอนนี้มันมีความเป็นไปได้มากกว่าที่เราจะได้เห็นตัวของทางกิลเลเฮอร์ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่สนามเวมบลีย์มากกว่าที่ทางอาริซอนจะได้ลงเล่นในเกมนัดดังกล่าว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของทางสล็อตจะยังคงไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายออกมาจนกว่าจะใกล้ถึงวันแข่งขันแม้ว่าแนวโน้มมันน่าจะเป็นตัวของทางคิลเลเฮอร์ก็ตามที หากเราย้อนกลับไปดูเกมการแข่งขันในรอบตัดเชือกสำหรับการแข่งขันในรายการนี้ก็จะเป็นตัวของทางอาริซอนที่ได้เฝ้าเสาในการบุกไปเยือนทางไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมแรกก่อนที่ทีมของเราจะปราชัยกลับออกมา1-0แต่จากนั้นในเกมนัด return ที่กลับมาลงสนามในถิ่นแอนฟิลด์ของเราเองก็กลายมาเป็นทางคิลเลเฮอร์ที่ได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแทนที่ของเขาและก็ช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามถึง4-0ด้วยกัน นั่นหมายความว่าตัวของทางสล็อตจะเลือกใช้ผู้รักษาประตูตามสถานการณ์ที่มันจำเป็นและตามคู่แข่งที่เรากำลังจะต้องเผชิญหน้าซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดแล้วใครกันที่จะได้ลงสนามในเกมการแข่งขันที่เวมบลีย์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้แม้ว่าแนวโน้มอย่างที่มีการกล่าวไปแล้วว่ามันอาจจะเป็นตัวของทางคิลเลเฮอร์ที่ได้รับหน้าที่ดังกล่าวข้างต้นก็ตาม ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง มาหนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราหนาหูขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางค่ายสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง เพราะก่อนหน้านี้แม้แต่ตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันไปด้วยตัวของเขาเองเลยว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางศูนย์หน้ารายนี้แม้ว่าเขาอาจจะมีค่าตัวขั้นต่ำเกินกว่า 90 ล้านยูโรขึ้นไปก็ตามที อย่างไรก็ตามล่าสุดก่อนเกมการแข่งขันที่ทางลิเวอร์พูลของเรากำลังเผชิญหน้ากับทางนิวคาสเซิลซึ่งในเกมนี้ตัวของทางอีซักก็น่าจะพร้อมลงสนามให้กับทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวได้ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดก่อนที่ทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางนิวคาสเซิลมาได้อย่างงดงาม2-0โดยในเกมดังกล่าวนั้นตัวของทางอีซักมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาไม่สามารถจะลงสนามช่วยทางนิวคาสเซิลได้ โดยเหตุนี้จึงทำให้นักข่าวมีการเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวของทางสล็อตและเขาก็ได้กล่าวชื่นชมตัวของทางอีซักเป็นการพิเศษต่อสาธารณะอีกด้วย ในตอนนี้ผมกำลังตั้งตารอเกมกับทางนิวคาสเซิลนะเราได้เผชิญหน้ากับพวกเขามาแล้ว2ครั้งในฤดูกาลนี้ สล็อตกล่าว ในการแข่งขันนัดล่าสุดทางอเล็กซานเดอร์อีซักไม่สามารถที่จะลงสนามได้แต่เกมนัดแรกที่เราเจอกับพวกเขาเขาเองก็ได้มีส่วนร่วมในเกมนั้นด้วยนะ นี่คือนักเตะที่มีความสำคัญอย่างมากกับเกมการเล่นของทางนิวคาสเซิลเขาเป็นตัวอันตรายแบบน่าเหลือเชื่อมากและเขาก็มีความเร็วที่หาตัวจับได้ยาก ขอยกตัวอย่างบรรดาแนวรุกของทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่เราเจอมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพวกเขาเองก็มีความสามารถแบบนั้นเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็คือเราจะต้องทำผลงานให้ดีกว่าเกมเมื่อวันอังคารนะ แต่เราก็บริหารจัดการได้ดีในการป้องกันลูกสวนกลับของพวกเขา และเราก็คงจะต้องบอกด้วยว่าในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของเกมกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นผมไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรจากลูกทีมของผมได้มากกว่านั้นอีกแล้ว ส่วนในการแข่งขันกับทางนิวคาสเซิลเราก็จำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมและตัวของทางอิซักเองก็เป็นอีกคนที่เราจะต้องจับตาดูเขา เมื่อพูดถึงแนวรุกของทางฝั่งคู่แข่งของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูหนึ่งในสตาร์ดังที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นร้อนแรงให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาถูกจับโยกกลับมายืนเป็นปีกซ้ายตามตำแหน่งโดยธรรมชาติของเขา ทั้งนี้นอกจากผลรวมในการแข่งขันทุกรายการแล้วหากเราเจาะเฉพาะในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพก็จะพบว่าตัวของทางกักโปนั้นกดไปแล้วถึง5ประตูกับอีก1แอสซิสต์โดยเฉพาะการแข่งขันใน2เกมแรกที่เจ้าตัวก็กดไปถึง4ประตู นั่นจึงทำให้นักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคเอาประเด็นเหล่านี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางกักโปเลยว่าเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกันที่ทำให้เจ้าตัวสามารถจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนั้นในการแข่งขันรายการนี้ ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่เพียงเหตุบังเอิญก็ได้นะกักโปกล่าว หากผมจำไม่ผิดย้อนกลับไปในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันก็มีหลายเกมเลยนะในศึกคาราบาวคัพที่ผมได้ลงเล่นเกือบจะเต็ม 90 นาทีแล้วเมื่อมันเป็นเช่นนั้นมันจึงทำให้ผมมีโอกาสการทำประตูในสูงมากขึ้นกว่าเกมที่ผมได้ลงสนามค่อนข้างจะน้อย ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ตอน 2 เกมแรกของการแข่งขันในศึกคาราบาวครับผมก็ยิงไปแล้วถึง 4 ประตูเลยนะเหตุผลส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าในช่วงเวลานั้นตัวของผมเองแทบจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเลยดังนั้นเมื่อมันมีโอกาสให้ผมได้ลงสนามและมันก็เป็นการแข่งขันในศึกคาราบาวครับมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจำเป็นจะต้องเร่งฟอร์มการเล่นของตัวคุณเองขึ้นมา นี่แหละคือเหตุผลที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามันอาจจะเป็นแค่เพียงเหตุบังเอิญแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถจะทำประตูได้มันก็เป็นเรื่องที่สวยงามเสมอนะมันไม่ได้สำคัญเลยว่ามันจะเป็นการทำประตูในการแข่งขันรายการใด ทั้งนี้สำหรับในรายของทางกักโปแล้วก็ได้รับการคาดหมายว่าเขาจะสามารถเรียกความฟิตอย่างเต็มที่และพร้อมจะสตาร์ทเป็น11ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางลิเวอร์พูลของเราสำหรับเกมที่เราจะเผชิญหน้ากับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ซึ่งนั่นก็น่าจะส่งผลกระทบอย่างยิ่งในการยกระดับเกมการเล่นในแนวรุกของเราขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวคัพอีกเช่นเดียวกันที่จะขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางโดมินิกโซบอสไลสตาร์ทีมชาติฮังการีของเรากันบ้าง เมื่อเขามีการออกมากระตุ้นบรรดาเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยว่าไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วใครกันจะถูกส่งลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในการแข่งขันเกมนี้แต่พวกเขาทุกคนจำเป็นต้องมีเป้าหมายเดียวกันในการนำพาทีมของเราไปสู่ความสำเร็จนั่นก็คือการคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้อีกหนึ่งสมัยหลังจากที่เราก็เป็นแชมป์เก่าของการแข่งขันรายการนี้จากเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย เราต้องพร้อมที่จะต่อสู้นะโซบอสไลกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเราเอง คุณไม่มีทางจะรู้ได้หรอกว่าใครกันจะถูกส่งลงสนามมาเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันนัดนี้แต่มันไม่ได้มีความสำคัญใดๆเลยว่าใครจะได้ลงเล่นเพราะทุกคนจำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมในการต่อสู้ทุกคนจะต้องพร้อมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลงไปให้กับทีมของเรา มันคือการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะดังนั้นแนวทางการเล่นของคุณย่อมจะต้องมีความแตกต่างออกไปแต่ก็อย่างที่ผมเองได้บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้มีความสำคัญเลยว่าใครกันที่จะได้ลงเล่น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือบรรดานักเตะทุกคนภายในทีมของเราจะต้องมีเป้าหมายร่วมกันเป็นเป้าหมายเดียวนะผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากหากคุณจะบอกว่าก็ให้บรรดานักเตะที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากนะลงเล่นบ้างสิแต่แน่นอนว่าสิ่งที่ทุกคนจำเป็นจะต้องโฟกัสก็อยู่ที่ทีมของเราเพราะทีมมีความสำคัญมากที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งนั้น ผมเองก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาเหมือนกันนะและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรักษาสมาธิของเราเอาไว้เราจะต้องรับมือกับมันให้ดีและเวลาของคุณสุดท้ายมันจะมาถึง สิ่งต่างๆมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะตัวสำรองก็มีความสำคัญไม่แพ้กับตัวจริงเลยบางครั้งมันอาจจะมีนักเตะบางคนที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปเมื่อเป็นเช่นนั้นโอกาสของคุณจะมาถึงคุณจึงจำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมอยู่เสมอและแสดงตัวตนของคุณออกมาให้เห็นนั่นแหละถึงจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะสร้างความพิเศษให้กับทีมของเราได้นะผู้เล่นทุกคนภายในทีมของเราต่างก็มีความสำคัญทัดเทียมกันครบทั้ง 25 คนนั่นแหละ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูความพร้อมของทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างเมื่อพวกเขาเองก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บและรวมถึงการติดโทษแบนตามเล่นงานพวกเขาอย่างหนัก นั่นจึงทำให้ในการแข่งขันที่จะมาเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ในคืนวันอาทิตย์นี้ทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวก็จะขาดนักเตะแกนหลักอย่างน้อยถึง4คนที่ไม่สามารถจะลงสนามในการแข่งขันนัดนี้ได้ ไล่มาตั้งแต่ในรายของทางสเวนบอตมันปากกหลังตัวเก่งของพวกเขาที่เจ้าตัวก็เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วที่ทำให้เขาร้างราสนามไปยาวนานถึง10 เดือน อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย 25 ปีก็กลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าซ้ำไปอีกทำให้เขาจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บดังกล่าว คนต่อมาก็คือทางแอนโทนี กอร์ดอนซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหรือสภาพร่างกายแต่เจ้าตัวดันมาโดนใบแดงในเกมที่ทางนิวคาสเซิลเผชิญหน้ากับทางไบรตันในการแข่งขัน FA ครับซึ่งส่งผลให้เขาจะติดโทษแบนสำหรับการแข่งขันในนัดนี้พอดี ต่อมาก็คือในรายของทางจามาล รัสเซลที่ซึ่งเขาก็เป็นกัปตันทีมทางนิวคาสเซิลอยู่ด้วยและเจ้าตัวก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางสเวนบอตแมนกับการที่เขาเพิ่งจะกลับมาลงสนามได้ในเดือนมกราคมแต่ก็ได้รับบาดเจ็บซ้ำไปอีกและอยู่ในขั้นตอนของการกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมา คนสุดท้ายก็คือทางเลวิส ฮอลล์แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัยเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นที่ซึ่งเจ้าตัวก็มาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้าและเข้ารับการผ่าตัดไปเมื่อไม่นานมานี้และนั่นก็ทำให้เขาต้องพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าแม้พวกเขาจะได้ทางอเล็กซานเดอร์ อิซักพร้อมกับลงสนามได้อีกครั้งแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ต้องเสียนักเตะแกนหลักไปถึง4คนซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเกมการเล่นสำหรับทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวไม่มากก็น้อย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเงินทองทองที่จะไหลเข้าสู่สโมสรของเราเพิ่มเติมกันบ้าง ในการประกาศงบประมาณทางบัญชีของทีมเราในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะพบว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราสามารถทำเงินจากเงินสนับสนุนของทางสปอนเซอร์ได้สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรถึง 300 กับอีก 8 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว แต่ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเราก็มีการประกาศยืนยันออกมาเพิ่มเติมแล้วว่าทีมงานผู้บริหารสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการไปเซ็นสัญญาความร่วมมือกับทาง Visit Maldives ให้กลายมาเป็น partner ทางธุรกิจของเรารายใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะเป็นการต่อยอดการเซ็นสัญญากับบรรดาสปอนเซอร์ชั้นนำของโลกให้เข้ามาสนับสนุนเงินทุนให้กับทีมของเราอีกด้วย นั่นทำให้ทางเบนลัตตี้หัวหน้าฝ่ายการเชิงพาณิชย์ของทีมเราก็มีการออกมาแสดงความภาคภูมิใจที่สามารถจะปิดดีลนี้ลงได้สำเร็จ เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอกล่าวคำต้อนรับทาง Visit Maldives มาสู่ครอบครัวของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราในฐานะ partner ด้านการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ ลัตตี้ระบุ เราได้แชร์ passion ร่วมกันในการจะสร้างบรรยากาศและประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนของบรรดาผู้คนที่มีความเกี่ยวข้องกับทางสโมสรของเราทั่วโลก ตอนนี้แม้มันจะไม่มีการยืนยันออกมาว่าทีมของเราได้รับสนับสนุนเงินทุนจากทาง Visit Maldives เป็นตัวเลขที่เท่าใดกัน แต่ก็เป็นที่คาดหมายกันว่ามันจะเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญจากดีลก่อนหน้านี้ที่เรามีการเซ็นเอาไว้กับทาง Mauritius Tourism Promotion Authority ที่ซึ่งสัญญาความร่วมมือของเรากับพวกเขาก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่สุดในแนวรับของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือในรายของทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปะการังกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเจ้าตัวก็เหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น และก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ร่วมกับผู้บริหารของทีมเรา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลอกิฟสำนักข่าวชื่อดังจากแดนน้ำหอมก็มีการตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางอัลฮีลาลสโมสรเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบียก็มีการยื่นข้อเสนอเป็นตัวเลขมหาศาลที่ค่าเหนื่อยสูงถึงระดับ 20 ล้านยูโรต่อปีหรือราว 16.7 ล้านปอนด์และหากเรานำมาหารเป็นค่าเฉลี่ยเป็นรายสัปดาห์ก็จะพบว่าตัวเลขค่าเหนื่อยที่พวกเขามีการเสนอให้ตัวของทางฟานไดจ์รับเอาไว้พิจารณานั้นสูงถึงระดับ 320,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว หากเรามาเปรียบเทียบกับค่าเหนื่อยที่ตัวของนักเตะได้รับกับทีมของเราอยู่ในปัจจุบันนั้นอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น และทางสโมสรของเราเองก็ไม่พร้อมที่จะมอบสัญญาระยะยาวให้กับตัวของนักเตะอีกด้วย ซึ่งรายงานข่าวก่อนหน้านี้ก็มีการระบุออกมาว่าเราจะขยายสัญญาให้กับเขาเต็มที่ไม่เกิน 2 ปี นั่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับทางอัลฮิลาลที่พวกเขาพร้อมจะเสนอสัญญาให้กับนักเตะถึง 3 ปีด้วยกัน ซึ่งจะทำให้เขาได้อยู่ค้าแข้งจนกระทั่งอายุครบ 36 ปีกันเลยทีเดียว หากเรานำตัวเลขของค่าเหนื่อยและระยะเวลาของสัญญาในข้อเสนอที่ทางอัลฮิลาลได้ยื่นมาให้กับทางฟานไดค์นั้น เจ้าตัวจะสามารถทำเงินจากค่าเหนื่อยอย่างเดียวได้อย่างน้อยถึง 60 ล้านยูโรในช่วงเวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น ไม่นับรวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอื่นๆ และรวมไปถึงเงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาอีกด้วย ดังนั้นข้อเสนอในหนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเร้าใจสำหรับตัวของทางฟานไดค์เลย แต่เราก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วตัวของนักเตะจะเลือกย้ายไปที่นั่น หรือจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเราต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ